เรื่องราวที่กำลังเป็นที่ฮือฮากันอยู่ในโลกโซเชียลของประเทศจีนตอนนี้ ก็คือเรื่องของห้องน้ำ100 ล้านครับใช่แล้วครับ ทุกคนฟังไม่ผิดเพราะห้องน้ำที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้ เป็นห้องน้ำสาธารณะที่ใช้งบในการก่อสร้างไปกว่า 100 ล้านบาทจริงๆครับซึ่งเป็นห้องน้ำที่ตั้งอยู่ในตึกเต๋อจีพลาซ่าห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดของเมืองหนานจิง ในมณฑลเจียงซู โดยก่อนหน้านี้เต๋อจีพลาซ่าได้มีการเปิดตัวห้องน้ำในชั้นต่างๆ ของห้างไปบ้างแล้วนะครับเช่นห้องน้ำสไตล์สวนธรรมชาติกับห้องน้ำสไตล์พระราชวังดูไบซึ่งห้องน้ำแต่ละชั้นก็เป็นห้องน้ำที่ใช้งบการสร้างถึงกว่า 60 ล้านบาทเลยนะครับ แต่ห้องน้ำที่มีมูลค่าการก่อสร้างสูงที่สุดของห้างนี้ก็คือ ห้องน้ำที่อยู่ในชั้น 3 ครับ ซึ่งทำมาในธีมโลกอนาคตแบบไซเบอร์พังที่ใช้งบก่อสร้างไปมากถึงกว่า 100 ล้านบาท โดยหลังจากเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงสิ้นปี 2023 ก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยวสักเท่าไหร่นะครับ แต่หลังจากมีอินฟลูเอนเซอร์มาทำคลิปที่ห้างนี้ และได้เห็นห้องน้ำที่นี่เข้า ก็ทำให้ห้องน้ำของห้างเต๋อจีพลาซ่าแทบจะกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 4A ของหนานจิงไปเลยครับ เพราะจากข้อมูลที่มีการบันทึกไว้ว่า ในช่วงวันตรุษจีนที่ผ่านมา มีผู้เดินทางมาห้างเต๋อจีพลาซ่ามากถึง 500,000 คนต่อวันเลยนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มากอย่างไม่น่าเชื่อ ว่าจะเกิดขึ้นเพียงเพราะต้องการจะมาชมห้องน้ำเท่านั้นเองครับ